ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องผม พบพ้อกันอีกแล้วครับผม โดนๆ ลงคลิปเทื่อนึงครับ มื้อนี้พามาใส่เบ็ด พอดีไถสวนได้ไส้เดือน ไส้เดือนใหญ่มา มากับเบ็ด 40 หลัง 45 หลังพี่น้อง เบ็ดเก่าซะดอก บ่ได้เก็บเบ็ดใหม่เลยปีนี้ ใส่เบ็ดเก่า เพราะว่าบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใด ไป ก็สิเป็นห้วยแถวๆ เก่าแล้วครับผม ในไฮ่นาบ่มีแล้ว ไป เดี๋ยวซุมเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งหม่องเขาสิใส่กันครับผม นี่แหละครับหมายเฮา มีฮอยคนใส่อยู่พี่น้อง ใส่แบบบ่กู้เบ็ด ใส่เบ็ดถิ่มไว้เลย เฮาก็สิใส่สลับสับวางกันไปนี่ละ 40 หลัง เหยื่อไส้เดือน ไป เดี๋ยวไปใส่เบ็ดกันเลยครับผม อากาศหนาวๆ เย็นๆ สิเป็นจังใดกับเหยื่อไส้เดือนเฮา ไป ลุยครับผม โอ้ ฟังปุ่นเกี่ยวข้าวม่วนกุ๊บ พ้อหนูบ่ อ่ะ ไปครับพี่น้อง คุณเห็นบ่ นี่ นี่ เบ็ดเก่า เดี๋ยวเฮาก็สิใส่นี่ละ ลุยเลยครับผม หมานไผหมานมัน โอ้ย น้ำก็ลง เดี๋ยวใส่ให้เบิ่งจักสองสามหลัง ฮองหกแล้ว เริ่มหกแล้ว ฮองใหม่ปีเดียว ใส่ทีๆ ไปเลยล่ะพี่น้องเอ้ย หาหม่องใส่ยากใส่ทีๆ เลย ย่านไปทางพุ้น ย่านมันหก เอาลงเลิกก็บ่ได้ มันหัวสิสัก เอ้า เดี๋ยวต้องมีละปลา ฮอยเบ็ดเก่าดอก เบิ่งแล้ว กะว่าได้เหยื่อก็สิมาเสียบอีกเลยบ่จัก เออ ไป หนึ่งหลัง ตัวไส้เดือนว่ามันปลาไหลหน่อยพี่เนี่ย <laughs> ตัวใหญ่คัก โอ้ ตกน้ำเลยนี่แบบนี้ สองหลังเท่านั้นละพี่น้องเอ้ย เบิ่ง ไปยาก หก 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 เดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดให้แล้วกันครับผม จักสิมายามบ่ คันบ่มากะพ้อกันมื้ออื่น คันมากะพ้อกันมื้อแลงครับผม ขออนุญาตใส่เบ็ดให้เรียบร้อยกันครับ หาทำยากพุ้น โอเคครับผม ครับพี่น้อง เมื่อคืนบ่ได้มายามครับผม พามายามยามมื้อเช้าครับพี่น้อง มากู้ <laughs> มันย่างยาก มันหกแฮงก็เลยบ่มา ย้านตกห้วย <laughs> เอ้า บุ้ย วิวยามมื้อเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศเย็นๆ ก็บ่เย็นแฮงส่ำใด กำลังพอดีพอดีครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝนตก ฝนตกฝนริน อู้ ฝนตกเซาบ่เป็นครับปีนี้ ปลูกกะหล่ำปีไว้ก็ยุบเบิดละ ครับผม ไปลุ้นไปยามเบ็ดนำกันเลยครับผม สิหมานบ่ สิได้ไปอยู่ไปกินบ่ หลังแรกก็มิดเลยพี่น้องเอ้ย คือบ่น้อ โอ้ย เหยื่อหล่อน บ่ได้มาเติม เอ้า กู้ไปต่อ หลังสองก็มิด ไปต่อ หลังสามก็บ่มีหยังพี่น้อง มิดอิ่มซิม หัว ปลาคุ้นเบ็ดบ่ อุ้ย เหยื่อยังเหลือคือเก่าอยู่ นี่ เบ็ดเขาเจ้าใส่บ่กู้เลย ไป เดี๋ยวหลังไหนมีแต้มจั่งลุ้นจั่งเบิ่งนำกันครับผม มาแล้วพี่น้อง มีแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว หลังนี้มีดิ้นครับ หลังนี้มีดิ้น ปลาหยัง ปลาหยัง เบ็ดก็แฮงบ่ดีเลย โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้อง กล้องเอาติดหน้าเอิก โอ้โห ปลาหยัง ปลาหยัง โอ้ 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 ปลาช่อนครับ ปลาช่อน โอ้ โอ้ย หลุดซะเนาะ อุ๊ย อุ๊ย เบ็ดก็บ่ดีเด้อพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว แต้มสวยๆครับ แต้มสวยๆ เดี๋ยว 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 ก้มกัน โอ้ย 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 ขึ้นฝั่งกัน มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง แต้มสวยๆ แต้มสวยๆ เฮ้ย งามครับ งาม สวยๆ งามๆ แต้มแรก แต้มแรกแหกหมาน โอ้ บ่ค่อยได้หาอยู่หากิน ปลาอ้วนๆ สวยๆ เลยครับ งามๆ เบ็ดกัดแฮงบ่ค่อยดี เบ็ดบ่ได้เฮ็ดใหม่เลยปีนี้ ไป ลุยต่อครับผม หนึ่งแต้ม เป้าครับผม ไปต่อ โอ้ ลืมบอก ใส่บ่เบ็ดเด้อพี่น้อง เบ็ด เบิ่งอันดวงเบ็ดผมมันแย่แล้ว ใส่ได้ 30 หลังมั้ง ฮอดบ่บุนี่ มันบ่มีหม่องใส่ หก ไป ลุยต่อ หลังนี่ก็บ่กิน บ่เอา ปลาหลายอยู่นี่พี่น้อง สวบอยู่นำเหอะนำหยังเต็มอยู่นี่ หลังนี้ถืกปลาตองพี่น้อง ดินเหนียว โอ้ หลุดบ่ ดึงหลุดละ ปลาตอง ไป ต่อครับผม แล้วมีปลาตองอีกครับพี่น้อง ตัวแห้งเรียบร้อยแล้ว โอ้ ใส่ซ้ำกันกับตัวของหันเลยนะครับ เอา เก็บเมี้ยนไปต่อครับผม ครับพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้ว หลังสุดท้ายแล้ว ไป เดี๋ยวไปสรุปแต้มเฮา ใส่เบ็ด ใส่เดือนหน้าหนาว เดี๋ยวสรุปแต้มกันพุ้นละ หม่องรถเครื่องเฮาพุ้นละผม ครับพี่น้องผม ใส่เบ็ด 30 หลัง สรุปแล้วได้ 30 หลัง ใส่บ่เบิด 15 หลัง มันหก ผลงานครับผม บ่เท่ดอก มันจับ ค้านจับ นี่ปลาช่อน ใส่แกง ใส่แกงครับ ช่อนใส่แกงครับ ปลาตองสองตัว รวมแล้วสามแต้มครับพี่น้อง เอ้า ก็ถือว่าได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม บ่ฟ้าว เพราะว่าบ่ได้มายามครับเมื่อคืนนี่ มันหก มันหกแล้วก็บ่อยากมา <laughs> นำ เมื่อยครับผม เอ้า คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาใส่เบ็ดปลาเหยื่อไส้เดือน ช่วงอากาศเย็นๆ ก็ได้แกงอยู่ครับผม ได้แกงได้ป่นได้แจ่วอยู่ พอได้อยู่ได้กิน หากินตามธรรมชาติบ้านอีสานบ้านเฮาครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังแรงใจครับผม ช่วงนี้ก็สิห่างแหน่จักหน่อยการลงคลิปลงหยัง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกทุกท่านสู่ผู้ทุกคนคือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้ก่อนที่จากกันไปก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขสมหวัง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำๆรวยๆเฮงๆ สู่ผู้สู่คนตลอดปีตลอดไปครับผม เบิ่งคลิปจบแล้วถืกใจอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อครับพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่ สำหรับคลิปนี้ คุณพระรักษา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ อ่ะ ได้แกงอยู่ครับผม